ร่วมสู่การย้ายไปดำนา ตามวิถีลาวที่เมืองเฟืองครับเป็นของวันโพแล้วก็
สบายดีพี่น้องป้องปายยามเช้าครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางครับ บรรยากาศระหว่างทางครับ เมืองเฟืองครับพี่น้อง แขวง เวียงจันทน์ พามาเบิ่งทะเลหมอกครับ ทะเลหมอกยามเช้า ครับรถอีแต๊ก รับส่งผู้โดยสารไปดำนานะพี่น้องนี่ วิถีชีวิต เมืองลาวครับ แม่นไว้ขนาด ผู้บ่าวครับผู้บ่าวเต็มรถ บรรยากาศก็ม่วนๆครับพี่น้อง พี่น้องเมืองลาวไปดำนานะ ครับ ไฮไลท์ ซ้ายมือครับ ทะเลหมอก นาข้าวครับอันนี้ นาข้าวงามขนาด ทะเลหมอกก็ลงต่ำขนาดใดพี่น้อง สาวลาวไปดำนานะพี่น้อง ดำนาใกล้สิแล้วแล้วครับ บรรยากาศก็งามดีครับระหว่างทางกันนะ เบิ่งผู้สาวไปดำนาครับเมื่อกี้นี้ ภูเขาก็ งามคักครับ ทะเลหมอกก็หลายนะพี่น้อง ทะเลหมอกนี่ลงต่ำขนาด